สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งครับ ในงานรอบบ่ายๆครับ อยู่กับทีมงานปาเดชเรานะ อยู่กับเจ้ามาร์คทีเราครับ อยู่หน้างานลอกนานะย้ายที่อีกแล้วครับวันนี้นะ งานเทประมาณ5 กิโล6 กิโลครับ เทในหมู่บ้านนะหน้างานลอกค่อนข้างไกลอยู่นะ นี่ ป๋าทิ้งเข้าคิวรอแล้วครับ อยู่กับทีมงานเราเหมือนเดิมนะอยู่กันพร้อมหน้าครับ เจ้ามาร์คทีปีศาจครับ <laughs> ป๋ามีน้ำดื่มสักขวดไหม ผมขอขวดหนึ่งครับมีป๋ามีเหลือไหมหนู โอ้ขอบคุณครับ
โอ้ยมีไทยฝั่งนู้น
<laughs> เดี๋ยวไปคุยเอาดินให้มีงานเหมา ได้แล้ว อยู่ชลประทานทางดีเลยที่นี่ วิ่งออกจากป่ามันได้ขึ้นชมทานเพชร
ใน
ริ้วเลย
งานเหมามีเลย ไกลหน่อยได้
ไกลเป็นไร30 โลผมก็วิ่งมาแล้วหนู
ไม่เป็นไรแบบ แถวนั้นมัน มีผู้ แต่ไปอย่างนี้ไกล
<laughs> โอ้เจ็ดว่าอะไร สู้อ่ะหนู
ไอ้ตรงป่ามัน
ชลประทาน
ประมาณ
ตรง เลยศาลาไปมีทางเลี้ยวลงทุ่งนาน่ะ โอเคครับ เราจะคุยกันเรื่องงานเหมาครับมีงานเหมาเข้ามานะงานใหญ่อีกแล้วนะป้าเด่นนะ นี่ ป๋าทิ้งสับระเบิดครับ ดินนี่ค่อนข้างแข็งเลยนะเป็นดินทรายครับ เวลาแห้งมานี่แน่นปักเลยนะ ว้าว ฟันจะหลุดใส่ไหมนี่ ฝุ่นตลบเลยนะ อากาศร้อนครับวันนี้เหมือนฝนนะ นี่ ชมกันไปเรื่อยๆครับ เข้าคิวรอที่เสียพงนะ คิวต่อไปนะครับนะ นี่ ช่วงนี้ก็ติดธุระครับ งานเข้าหลายอย่างนะพอดีลูกสาวคนโตก็จะจบแล้วครับ ช่วงนี้ก็ จะเข้ามหาลัยแล้วครับ พี่โอเอนะ พี่โอเอจะเข้ามหาลัยแล้วครับช่วงนี้ก็วิ่ง กระจุยกระจายไม่ค่อยได้ว่างได้ถ่ายคลิปก็ อย่าเพิ่งลืมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะครับนะ มีเวลาก็จะทำคลิปให้ดูแบบเต็มๆอีกเหมือนเดิมครับ ฝุ่นนะ อยู่หน้างานลอกนาเราเหมือนเดิมนะ นี่ หน้างานเทไม่ค่อยโหดครับเราจะอยู่หน้างานลอกนาให้ดูครับ ไม่ตัวเดินแรงนะตัวนั้น ถือว่าแรงจัดครับ ปั๊ม K3V นะ เจ้า SK100 ครับ ตัวนี้เป็นขีดหนึ่งนะ ใช้ดีครับระบบไฟฟ้าครบนะ อยู่กับทีมงานปลาเด่นเราไปครับ ช่วงนี้ นี่ สีย้อนโดบแล้ว เดี๋ยวคุยสีกัน มาลุยกันต่อครับ ขับด้วยเสียยวนเราเหมือนเดิมนะ เป็นมือหนึ่งของป๋าเด่นครับ มาแล้ว จานเสือเสม็ดน้ำซิ่งครับ โอ้แดดร้อนจัดนะ ต้องขอบอกว่าร้อนจัดเลยนะ แข็งโป๊กเลยครับจะเป็นก้อนๆเลยนะดินแต่ไม่เป็นไรครับดินทรายนะ โดนรถไถเหยียบก็แตกแล้วครับ ดินทรายเวลามันแห้งมันแข็งปักเลยนะ ไม่มีปัญหาครับหน้าดินสวยๆนะ เรียบร้อยครับเสียพง คิวต่อไปเสม็ดน้ำซิ่งครับ อาจารย์เสือนะ FZ 195ครับตัวนี้เป็นล็อกนะ พี่ล็อกครับ ทีมงานเรานี่จะหนักไปทาง อีซูซุครับ โดยเฉพาะรถบริษัทเองนี่อีซูซุ2 คันเลยนะ เดกาครับ มีรถน้องฟอร์ดกับรถเสียเป้ยฮะ ป๋าทิงจะเป็นฮิโน่ครับ เอ๊ะวันนี้คุณปู่หน้ายาวไม่เห็น เสียชาเราไปไหนเนาะเนี่ย ไม่ นี่ ลอกบางๆนะ ประมาณ 30-40 เซนครับ เราไม่ทำลายหน้าดินมากมายนะเดี๋ยวที่นามันฟื้นตัวยากครับ นี่โอ้โหดูฝุ่น สุดจัด งานนี่ฝุ่น ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องเป่ากองครับ แต่ส่วนมากไม่มีคอมมอนเร็วนะ ทีมงานเราแทบไม่มีคอมมอนเร็วเลย ไม่ เราจะปิดท้ายกับจานเสือครับ ฝากติดตามช่องเสม็ดดั้มซิ่งเราด้วยนะครับนะ ช่อง YouTube ครับ นี่ นี่ อีกประมาณ2ตักครับ แดดร้อนครับแดดร้อน ทีมงานเราก็ไม่หยุดนะ นี่ อ้าวเรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ รอชมคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ